ครับสำหรับในส่วนของผมจะนำเรียน พวกเราเกี่ยวกับเรื่องการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านความปลอดภัย แล้วก็ด้านเกี่ยวกับเรื่องการ ดำเนินการเรื่อง อาหารกลางวันนะครับ ความปลอดภัยเนี่ยจะขออนุญาตนำเรียนพวกเราเป็นประมาณสามประเด็นหลักๆนะครับประเด็นแรกเรื่องความปลอดภัย ของสถานศึกษาเนี่ยที่ เราต้องดูแลหรือเตรียมการตั้งแต่เด็กเดินทางออกจากบ้าน นะครับจนกระทั่งมาเข้าโรงเรียน แล้วก็ดูแลนักเรียนกระบวนการต่างๆกระทั่งเด็กกลับบ้าน ทั้งหมดเนี่ยจะต้องเตรียมการเพื่อให้มีความพร้อมนะครับโดยประเด็นเรื่องความปลอดภัยประเด็นย่อยแรกเนี่ยขออนุญาตนำเรียนพวกเราเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางมาโรงเรียนของนักเรียน ซึ่งการเดินทางเนี่ยก็จะมีทางถนน กับทางทางเรือ นะครับทางถนนเนี่ย ก็จะมี สองสาม ประเด็นคือเรื่องการเดินทางโดย ยานพาหนะที่เป็นสาธารณะ นะครับหรือ รถคุณพ่อแม่มาส่งหรือเด็กขี่จักรยานมาเองหรือเด็กใช้จักรยานยนต์ เรื่องเหล่านี้ท่านต้องมีการประสาน เครือข่ายในพื้นที่ว่าเราจะเปิดเทอมแล้ว ขอให้ทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องในเรื่องการดูแลความปลอดภัยทางการเดินทางเนี่ย ได้เตรียมการแล้วก็วางแผนประสานร่วมกันระหว่างทีมงานของเขตแล้วก็ทีมงานของโรงเรียนแล้วก็ทีมงานของพื้นที่นะครับซึ่งอาจจะหมายถึงตำรวจหมายถึงอปพรหมายถึงทางทีมงานสาธารณสุข แล้วก็ทีมงานฝ่ายปกครอง มีการจัดเตรียมการเรื่องครูเวรนะครับเรื่องการใช้รถโรงเรียนที่ปลอดภัย อาจจะต้องมีการเตรียมการเรื่องการตรวจสอบสภาพรถของอผู้ที่รับจ้าง รับส่งนักเรียนนะครับการตรวจสอบสภาพความพร้อมนะครับการ ประสานงานเรื่องการใช้รถใช้ถนนนะครับการดูแลจัดตรวจสอบพื้นที่จอดรถ ซึ่งซึ่งปิดเทอมไปนานเนี่ยอาจจะต้องตรวจสอบให้มั่นใจว่าไม่มีเหตุการณ์ที่น่าเป็นห่วงเช่นเกิดมี สัตว์ เลื้อยคลานมาทำรังหรืออะไรเพิ่มเติมเนี่ยครับต้องเคลียร์สถานที่ให้มั่นใจว่าปลอดภัยแล้วก็มีการจัดจุดรับส่งนักเรียนให้เรียบร้อยเพราะว่า บางบางพื้นที่เนี่ย การจอดรถหน้าโรงเรียนบนพื้นผิวจราจรอาจจะไม่ปลอดภัยคงต้องหาวิธีการที่ทำให้กระบวนการเนี่ยโฟลว์เข้ามาแล้วก็ออกไปอย่างปลอดภัย แล้วก็มีกระบวนการดูแลเรื่องการข้ามถนน การ ถ้ากรณีทางเรือต้องตรวจสอบท่าขึ้นลงทางเรือ แล้วก็เรือที่จะใช้แล้วก็อุปกรณ์ในการป้องกันกรณีเรือล่มหรืออะไรก็ตามอุบัติเหตุทางเรือ ทุกอย่างต้องเตรียมพร้อมให้หมด นะครับ รวมถึง เตรียมความพร้อมของครูที่จะทบทวนการปฏิบัติ ประเด็นถัดไป สภาพหรือทางกายทางกายภาพหรือสภาพพื้นที่ ในโรงเรียนนะครับ ประเด็นนี้จะต้องกวดขันเป็นพิเศษ โดยเฉพาะรั้วโรงเรียนประตูต้องมีความแข็งแรง ถ้าไม่แน่ใจให้ขอความร่วมมือช่างจากอบต.หรือท้องถิ่นมาช่วยดู แล้วก็ให้ความเห็นนะครับ การระบบป้องกันแจ้งเตือนต่างๆที่ต้องใช้ในการเผชิญเหตุ เช่นปุ่มกดขอความช่วยเหลือ หรือว่าเกราะหรือว่าระฆังอะไรก็ตามที่เป็นสัญญาณที่ แจ้งเหตุกรณีที่โรงเรียนมีสระน้ำซึ่งต้องเป็นกริ่งคนละเสียงกันกับกริ่งที่โรงเรียนใช้ในการเปลี่ยนชั้นเรียน เพื่อให้เข้าใจว่าเสียงนี้คือเสียงต้องการความช่วยเหลืออะไรเป็นต้น เหล่านี้เราต้องเตรียมการเพื่อปรับแนวให้มั่นใจว่า กระบวนการนี้ได้ได้จัดการดำเนินการแล้ว ตรวจสอบระบบสายไฟทั้งหมดนะครับ สายไฟรั่วสายไฟแรงต่ำส่องสว่าง อุปกรณ์ที่อาจจะหล่นลงมาทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ในโรงเรียน นะครับ บริเวณที่รกร้างมุมอับต่างๆ ท่านต้อง ดำเนินการประสานให้ ผู้ที่มีส่วนร่วมในพื้นที่ที่ดูแลเด็กด้วยกัน เช่นฝ่ายท้องถิ่น เทศบาลหรืออะไรก็ตามที่มีอุปกรณ์เข้ามาสนับสนุนในการที่จะ ทำให้พื้นที่นี้ปลอดภัยสำหรับเด็กๆนะครับ ตรวจสอบสนามเด็กเล่น จุดไหนที่ยังไม่มั่นใจว่าจะปลอดภัยหรือไม่เนี่ยแล้วก็หรือมีความเสี่ยง ท่านต้องล้อมไว้ก่อนนะครับ ล้อมด้วย สีแดงเส้น เครื่องเครื่องหมายล้อมให้เห็นภาพชัดเจนแล้วติดป้ายว่าห้ามเข้า ด้วยตัวอักษรใหญ่ๆให้เด็กเห็นชัดๆนะครับ รวมถึงจะต้องจัดมี เวรยามหรือมีครูคอยเฝ้าบริเวณนั้น เพื่อให้มั่นใจว่า มีความปลอดภัย ห้องน้ำห้องท่าทั้งหลายก็ต้องสำรวจ นะครับ ทั้งเรื่องของความปลอดภัยทางมิติของสัตว์เลื้อยคลานมิติของอะไรก็ตามที่จะต้องเกิดเหตุอะไรได้บ้างต้องดูให้หมดนะครับ โรงอาหาร มีความสะอาด พร้อมใช้งาน มีการจัดเวรยาม มีการระบบ การตรวจสอบคัดกรอง มีกล้อง ซี ซี ที วี ประเด็นถัดไปคือการป้องกันภัยยาเสพติดให้ร่วมมือกับตำรวจในพื้นที่นะครับ การป้องกันป้องป้องกันภัยจากการพกพาอาวุธมาในโรงเรียน อันเนี้ยก็ต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียด แล้วก็ถ้าเกิดพบก็ต้องหาทางช่วยเหลือ ยังยืนยันอยู่ว่าเด็กที่มีมีติดอาวุธมาเนี่ยแสดงว่าเขามีความกังวลและความกลัวนะครับ ไม่ได้มุ่งหวังจะทำร้ายใคร ท่านต้องหาเหตุให้เจอและช่วยให้ทัน นะครับ ประเด็นป้องกันภัยจากการ Active Shooting การขอความช่วยเหลือสัตว์ต่างๆท่านต้องเตรียมทั้งหมดให้พร้อมคือการการยิงกราดที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงหลังๆมีการ ซักซ้อมปีละครั้งสองครั้งนะครับ ภัยที่เกิดจากการ เรื่องสุขภาพนะครับอาหารที่ปลอดภัย นะครับภัยที่เกิดจาก การ ต้องเตรียมน้องๆหรือว่าการเรียนรู้เรื่อง ซี พี อาร์ นะครับปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กพายุฤดูร้อนการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า เนี่ยยังคงมีสถานการณ์บางส่วนอยู่คงจำเป็นต้องดำเนินการตามมาตรการแต่ว่าอาจจะเบาลงในแง่ที่ว่าอาจจะมีผู้เสียชีวิตลดลงแต่ป้องกันเหตุในการแพร่ระบาดเนื่องจากมีการรวมกลุ่มเนี่ยก็ยังคงต้องคงมาตรการนี้ไว้ในระดับที่ได้รับการแนะนำจากทางสาธารณสุขในพื้นที่ นะครับ นอกจากนี้ ท่านสามารถจะหาข้อมูล พื้นที่เสี่ยงภัยธรรมชาติได้จากเว็บไซต์ต่างๆโดยเฉพาะ โอเบค ฮาซาร์ด แมป ดอท คอม นะครับซึ่งเป็นตัวช่วยให้ท่านจัดทำงานและทำแผนเผชิญเหตุได้อย่างรวดเร็วและทรงประสิทธิภาพ มิติในการดำเนินการยังคงต้องระวังเรื่อง learning loss ซึ่งจะส่งผลให้พฤติกรรมเด็กๆเนี่ยยังคงต้องน่าเป็นห่วงอยู่ขอความกรุณาท่านยังเอาใจใส่เรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ ประเด็นสำคัญของเรื่องการเตรียมการอีกอันหนึ่งก็คือ การ จัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน ตรงนี้เนี่ย ขอความกรุณาท่าน ให้ครูสังเกตนักเรียนก่อนหนึ่งเดือนนะครับเมื่อเปิดเทอมแล้วและจดบันทึกข้อมูลและประเมินว่าเด็กแต่ละคนจะต้องเยี่ยมบ้านเนี่ยไปเยี่ยมดูอะไรบางคนต้องเยี่ยมดูห้องครัวบางคนต้องเยี่ยมดูห้องน้ำบางคนต้องเยี่ยมดูห้องนอน เพื่อความปลอดภัยในมิติต่างๆแล้วก็นำข้อมูลนี้มาประมวลรวมแล้วก็แก้ปัญหาภาพรวมด้วยเป็นรายบุคคลด้วยทั้งหมดเนี่ยเป็นกระบวนการต้องต้องทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดระหว่างเราและผู้ปกครอง อันนี้ขอขอความกรุณา การเยี่ยมบ้านก็ต้องเตรียมการและส่งสัญญาณก่อนนะครับเพื่อให้ผู้ปกครองได้เตรียมตัวแล้วก็นำผลมาประเมินสถานการณ์ในภาพรวมแล้วก็ร่วมกันกับชุมชนพื้นที่เป็นหลักในการแก้ไข ประเด็นถัดไปสุดท้ายก็คือเรื่องอาหารกลางวัน เรื่องอาหารกลางวันตอนนี้เรามีการปรับแนวต้องขอบคุณทางคณะรัฐมนตรีแล้วก็ทางท่านรัฐมนตรีตรีนุชเทียนทองได้กรุณาจัดการเรื่องนี้อย่างเป็นระบบจนกระทั่งวันนี้เราได้ ค่าอาหารเปลี่ยนแปลงไปเป็นขั้นบันไดวันนี้บางส่วนอาจจะยังมาขลุกขลักนิดหน่อยแต่ว่า หลังจาก ดำเนินการแล้วเนี่ยคิดว่า ในส่วนของ เมื่อเปิดเทอมรอบหน้าจะจะมีการ ได้รับเรทตามปีการศึกษาหน้านะครับทุกโรงจะได้รับเรทนี้เท่าที่คุยกันระหว่างเรากับทางองค์กรปกครอง ทางฝ่ายท้องถิ่นก็คือผู้แทนของสธนะครับ กระบวนการเรื่องนี้ก็คือท่านต้อง ทำเอกสารประกอบสัญญาจัดจ้างเนี่ยให้เป็นไปตามคู่มือใหม่ซึ่งกำลังจะออกนะครับนั้นโรงเรียนเมษายนเนี่ยโรงเรียนต้องเตรียมเสนอโครงการเพื่อขอรับเงินงบประมาณค่าอาหารกลางวันต่อองค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับซึ่งมีกำหนดเวลาสิบพฤศจิกา ใช้ในภาคเรียนที่หนึ่งให้ใช้ยอดนักเรียนสิบพฤศจิกาในปีที่ผ่านมา ส่วน ในภาคเรียนที่สองให้ใช้สิบมิถุนาในปีนี้นะครับซึ่งจะต้องอีกประมาณสักระยะหนึ่ง เมื่อถึงแล้วเนี่ยกระบวนการคือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเขาจะเอาเข้าแผนประมาณกรกฎาคมหกหก หลังจากนั้นเนี่ยกันยาหกหก องค์กรปกครองท้องถิ่นก็จะแจ้งอนุมัติเงินอุดหนุนค่าอาหารกลางวันมาให้เรา นะครับเมื่อเรารับแล้วท่านต้องทำหลักฐานการรับให้เรียบร้อยนะครับทุกอย่างต้องทำให้เป็นระบบระเบียบของทางราชการให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ดำเนินการดูแลเด็กตามระเบียบซึ่งอันนี้เนี่ยยังคงต้องใช้โปรแกรม Thai School Lunch อยู่แต่ว่าอาจจะต้องมีการปรับแนวนิดนึงเนื่องจากว่าเป็นประเด็นเรื่อง ข้อมูลบุคคลนะครับที่เป็นกฎหมายใหม่ แล้วก็หลังจากนั้นแล้วเนี่ย วันนี้เราได้ปรับปรุงแนวตรงนี้ที่เป็นข้อคำถามซึ่งเดิม เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อน วันนี้เราปรับข้อคำถามให้มีเหตุและผลของสิ่งเหล่านี้ประกอบเข้าไปด้วยทำให้ท่านเข้าใจหลักแล้วก็สามารถจะทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับการรายงานยังคงผ่าน ดี เอ็ม ซี นะครับในการคีย์ข้อมูลน้ำหนักส่วนสูงย้ำ ในการคีย์ข้อมูลน้ำหนักส่วนสูงขอให้ทุกหน่วย เร่งดำเนินการให้เป็นปัจจุบันของเด็กคนนั้น ย้ำนะครับอันนี้ขอความกรุณาประมาณผมว่าหลังจากเปิดเทอมสักเดือนหนึ่งเนี่ยข้อมูลเหล่านี้ควรจะปรับแนวให้เสร็จ ตรงนี้ย้ำมากที่สุดนะครับเพราะกังวลเพราะว่าขณะนี้ข้อมูลบางอย่างทำให้คลาดเคลื่อนเพราะว่าไม่ได้คีย์ข้อมูลที่เป็นปัจจุบัน ทั้งหมดนี้เป็นกระบวนการทำงานของ มิติความปลอดภัยของทั้งเรื่องร่างกายจิตใจ อย่าลืมเรื่องจิตใจด้วยนะครับจะต้องมีการสำรวจประเมินแล้วก็ช่วยเหลือผ่านกระบวนการร่วมกันทางสาธารณสุขกับเราต้องขอบคุณภาคีเครือข่ายทุกฝ่ายขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ความร่วมมือขอบคุณพวกเราที่จะดูแลเด็กๆเต็มกำลังในเรื่องความปลอดภัยเพื่อให้นักเรียนทุกคน พร้อมเรียนและเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดครับขอบพระคุณครับในส่วนความปลอดภัยและอาหารกลางวันขออนุญาตนำเรียนเบื้องต้นแค่นี้ครับสวัสดีครับ